มาเปลี่ยนยางที่โรบินสันค่ะ อยู่ดีๆก็เสียตังค์ ไปขับเหยียบเหล็กที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็บดไปเลยยางแบนแต๊ะ คือบดไปเลยคือหน้ายางพังอะค่ะ ซ่อมไม่ได้ปะไม่ได้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว มาเช็คที่คอกพิสเนี่ยค่ะ คอกพิส โรบินสันสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวแวะถ่ายวิวสวยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวคุยต่อ รถไฟฟ้านะคะ เข้าที่สถานีแพร่กษาตอนนี้ออกแล้ว สุดยอดนะคะ วิวสวยเชียวโรบินสันสมุทรปราการ ฝั่งนู้นก็มีบิ๊กซีเพลสค่ะ คือเล่าให้เพื่อนฟัง ขับรถเอาไปเหยียบเหล็กที่ไหนไม่รู้ คือบดจนแบนแต๊ะเลยค่ะ เอามาเปลี่ยน ก็คือต้องเปลี่ยนเลย สองพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งข้างนะคะ เพราะว่าช่างบอกว่ามันไม่ได้อุด เหมือนกับเราไปเหยียบเหล็กที่โผล่มาเป็นแง่งอะค่ะ แล้วคือพอเราหลุดจากตรงนั้นเราก็ขับต่อมาเราไม่รู้เรื่องเราก็บด ก็รู้สึกเหมือนกันค่ะว่ายางมันสั่นๆ อย่างว่าโอ้อยู่ดีๆก็เสียตังค์เนาะ ต้อง สองพัน กว่าบาทเนี่ย เดี๋ยวต้องไปประหยัดเรื่องอื่นเพื่อชดเชย ก็ทุกอย่างนะคะ ด้วยความระมัดระวังค่ะ ที่นี่บริการดีมากนะคะ แนะนำเลยค่ะ คอกพิทก็ถ่ายบรรยากาศโรบินสันสมุทรปราการให้เพื่อนดูไปด้วยนะคะ โรบินสันสมุทรปราการตรงกับ บี ที เอส แพร่กษา ฝั่งนู้นก็มี Big C Place ที่ตอนนี้เปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะคะ จาก Big C ธรรมดาเป็น Big C Place ดูนะคะ ยวดยานเข้ามา ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม ก็น่าชื่นใจค่ะ ปริมณฑลอย่างเราก็มีห้างเนาะ แล้วพอรถไฟฟ้ามาอะไรแล้วมันมันดีขึ้นตั้งเยอะนะคะ สวยด้วยวิวสวยๆนะคะ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ โรบินสันสมุทรปราการ หรือพวกเราชาวสมุทรปราการเองก็คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ รถเยอะวิ่งเข้าวิ่งออกนี่วันธรรมดานะคะเนี่ย บ่ายสาม ก็ลาเพื่อนๆไปนะคะ